โอเค นี่ก็มีขายผักขายอะไรนะครับ โอ้ดูสิ ขายอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีครับ ขายอะไรกันครับ
โอ้ยหมาสวยจังเลย
ขอบคุณครับโอ้นี่คือต้มเลือดหมูป่ะฮะ
ก๋วยจั๊บค่ะ
เอาก๋วยจั๊บเหรอ ก๋วยจั๊บเอานี่ดีกว่า เอาก๋วยจั๊บถุงนึง
ไม่กลัวอุ้ยเก่งจัง
เอานี่ก่อนก๋วยจั๊บถุงนึงแล้วก็เอา อันนี้แกงอะไรครับ
เขียวหวานหมูค่ะ
เขียวหวาน
ไม่กินเลยไม่กินเลยไม่ต้องกิน
เอาพะโล้นะพะโล้ พะโล้ผัก
บ้านอยู่ใกล้ๆกันเลย
ที่เป็นแกงเขียวหวานเวลาแกงส้มถูกป่ะ
นี่น้ำพริกอะไรอย่างนี้
น้ำพริกปลาทูค่ะ
โอ้น่ากินจัง
อันนี้ก็เป็นความเป็นอยู่ในซอยภูเพียนนะครับซึ่งก็
โอ้ยน้องไม่กลัวหมาน้องไม่กลัวหมาเก่งจังเลย
ไม่กัดเหรอ
ตอนเมื่อปีที่แล้ว2 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วน้ำท่วมเยอะมากที่นี่นะครับพวกเราก็
ดูมันเด็กไม่กลัวหมาเลยดูกัน
เอาไปขอบคุณจ้า
อ่า
เข้าไปข้างในด้วย
อ้วนนะอ้วนนะเด็กที่อ้วน
ใช่ครับ กำลังลดน้ำหนัก
กัดไหมคะ กัดไหมคะ กัดไหม
ไม่กัดครับไม่กัด
อ้วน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 ขึ้นมาก อ้วนขึ้นมากเลย น้องไม่กลัวลูก น้องไม่กลัวหมาใช่ไหมน้องไม่กลัวหมาใช่ไหมอย่าน้องเก่งจังเลย
ตัวใหญ่จัง
อันนี้น้ำพริกอะไรครับ
น้ำพริกเผาค่ะ
โอ้กินไม่ค่อยเป็น
โอ้ทำไมทำไม
ชอบน้ำพริกแมงดา
ทำไมหนูตัวใหญ่
เท่าไหร่ครับ
ทำไมทำไม
120ค่ะ
ทำไมลูกหมาลูกหมาอะไรเนี่ย
อ๋อ
หมาเนี่ย เออไปไปไปหยุดไม่ได้เลยเธอ พูดไม่ได้เลยเธอ
ไม่กัดครับไม่กัด
พูดไม่ได้เลย
นั่นตัวเบลอเลย
นี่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 ตัวเจ๋งอยู่นี่
ตัวเล็ก ตัวเล็กเนี่ย
กระโดดใส่
แจ๋วเลย
ตัวเล็กตัวเล็กแต่ซ่านะเนี่ย
ไม่เอาลูกไม่เอาลูก นี่นะครับ120นะครับ
ค่ะค่ะ
โอเค ไปก่อนครับสวัสดีครับ ลุกไป เอาลุกไปกัดนะไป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 เร็ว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  โอเค มีปลาดุกก็สองตัว
ไปตรงไหนคะ
พี่มีปลาดุกหรือเปล่าปลาดุกมีใช่ไหม
ค่ะ
เอาปลาดุกสองตัวนะ โอเควันนี้เราก็มาจบร้านนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ จะอัปเดตหน่อยนึง
อัปเดตหน่อยเลย ตื่นเช้าตี
อันนี้
5เลยมั้งเนี่ย
ใช่ครับ พี่อันนี้ชิ้นเท่าไหร่นะครับ
อ่ะ
อันนี้ชิ้นเท่าไหร่
15
ชิ้นละ5นะเอา
15
15เหรอ
จ้า
15แล้วปลาดุกตัวอะไรครับปลาดุกสองตัว
อ่าสองตัว60
ก็60นะนี่15 45 105 บาท
105แล้วพิเศษค้างไปบ้าง
เดี๋ยวจ่ายให้เท่าไหร่นะ10 บาทนะครั้งละ10 บาท101
ค่ะ
เป็น115 บาท
ค่ะ
ซอยนี้ติดหนี้ได้ด้วยนะ
ได้จ้า กันเองไม่เป็นไร
1 2อ่ะ 2 3 4 5 6 7 8 10 115 บาทพอดี
ค่ะ
ตอนนี้ก็เราเมื่อวานนี้ก็เข้าห้องอัดนะครับเป็นวันแรกจริงๆวันที่2แต่พอดีเมื่อวานก่อนรู้สึกต่อก็ไปธุระวันแต่งของ ออฟฟิศแอสหรือไง ครับเสร็จแล้วก็เมื่อคืนก็อัด วันนี้อัดเมื่อคืนนี้อัดกลองน่าจะประมาณ 2-3 เพลงได้แล้วก็ ผมจะให้ดาวน์โหลดได้ประมาณสัก อาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้าถ้าดาวน์โหลดได้นี่อีก2 อาทิตย์แล้วกัน2 อาทิตย์ดีกว่าก็กลัวไม่ทัน
ข้าวเหนียวไม่เอาหรอกค่ะ
ข้าวเหนียวซื้อมาแล้วครับ แล้วก็ เราก็จะมี เมื่อวานนี้มีประชุมเรื่องร้านแฟรนไชส์ด้วยแล้วก็คงจะเปิดขายนี่น่าจะเป็น เดือนเมษายนนี้นะครับก็ติดตามกันเรื่อยๆแล้วผมจะ เอามาอัปเดตแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังที่นี่ทุกวันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เรียวดี ครับ
ร้านนี้อร่อยมาก
ค่ะ